บ้านยกพื้น บดอัดดินหรือวางแผ่นพื้นดี บดอัดดินก็กลัวความชื้นวางแผ่นพื้นก็กลัวสัตว์เลื้อยคลาน
เออ
อย่างไหนดี เรา โอเคมักมักจะเป็นคำถามที่ที่ถามกันมาเรื่อยๆนะครับว่า บ้านยกพื้นเนี่ยอาจจะยกสักห้าสิบหรือหกสิบเซนติเมตรเนี่ย จะ บดอัดดินดี หรือ วางแผ่นพื้นดีนะครับบางคนก็ยังกังวลว่าบดบดอัดดินเนี่ยก็กลัวความชื้นก็คือบดอัดดินนะครับบดอัดดินก็คือเติมดินเข้าไปนะครับแล้วก็ตบดินให้แน่นแล้วก็วางเหล็ก ตะแกรงไวเมดแล้วก็เท top เทเทเป็นพื้นหนาสิบเซนไปเลยนะครับหรือ ใช้วิธีการวางปล่อยให้ปล่อยโล่งนะครับใช้วิธีการวางแผ่นพื้น นะครับแล้วเทท็อปปิ้งตามปกติ นะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าความสูงมันเป็นความสูงแบบก้ำกึ่งนะครับจะเติมดินก็ได้จะวางแผ่นพื้นก็ได้ เพราะมันไม่ได้เตี้ยไปเลยหรือสูงไปเลยนะครับโอเคประเด็นแรกนะครับก็คือสำหรับคนที่กลัวเรื่องความชื้นเนี่ยซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบ้านที่ที่บดอัดดินเนี่ยสำหรับความสูงประมาณนี้เป็นดินที่เติมใหม่เนี่ยถึงต่อให้เราบดอัดดินเข้าไปเนี่ย ยังไงเนี่ยดินก็ยังมีการยุบตัวแน่นอน นะครับก็ยังเกิดช่องว่างนะครับระหว่างตัวพื้นที่เราหล่อเสร็จแล้วนะครับ กับตัวดินที่อัดเข้าไปเนี่ยมันก็ยังมีการยุบตัวนะครับทำให้เกิดช่องได้ นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีโพรงอากาศอยู่ณบริเวณนี้ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวความชื้นที่ที่สามารถขึ้นไปบนพื้นเนี่ย มีได้ไหมในหน้าฝนเนี่ยมีได้แต่ มันก็จะไม่ได้มาก มากนักนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยพอดินมันยุบตัวลงไปเนี่ยมันก็เกิดโพรงอากาศอยู่แล้วนะครับซึ่ง มันไม่มีอันไหนที่เป็นคำตอบชัดเจนตายตัวแต่เจ้าของบ้านจะต้องเลือกเอานะครับ โอเคอย่างที่สองนะครับก็คือว่า แบบวางแผ่นพื้นนะครับวางแผ่นพื้น แล้วก็เทท็อปปิ้งนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีระดับดินนะครับระดับคานแล้วก็ระดับแผ่นพื้นตรงเนี้ยมันจะมีช่องว่างที่เป็นอากาศอยู่พอสมควร ตรงบริเวณใต้คานเนี่ย มันมีโอกาสที่สัตว์เลื้อยคลานอย่างพวก ตะขาบหรืออย่างอย่างงูหรือสัตว์แมลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถเลื้อยเข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยค่อนข้างไม่ไม่ยากนะครับ สำหรับบ้านที่มีงบประมาณขึ้นมาหน่อยก็ผมก็จะแนะนำให้เดินพวกระบบ ปลวกระบบแมลงอยู่แล้วนะครับเราสามารถอัดน้ำยาที่เป็นน้ำยาไล่ปลวกไล่แมลงเนี่ย เข้าไปใต้บ้านได้ก็สามารถไล่สัตว์เลื้อยคลานพวกนี้ได้ ระบบนี้ทำได้ทั้งสองวิธีไม่ว่าจะเป็นบดอัดดินหรือเป็นวิธีวางแผ่นพื้นนะครับก็ก็จะสามารถ กำจัดนะครับ พวกสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้ได้ นะครับก็เป็นเป็นเป็นวิธีที่สามารถจัดการได้นะครับซึ่งทั้งสองแบบเนี่ยมันไม่มีอันไหนที่ที่ที่เป็น ที่โหวตแล้วว่าชนะขาด แต่ว่าเจ้าของบ้านจะต้องเลือกเอาว่า แบบไหนที่เรารู้สึกอุ่นใจหรือพอใจกับมันหรือก็ต้องมาดูเรื่องงบอีกทีนะครับเพราะว่าการเติมดินเยอะๆเนี่ยบางทีสำหรับบางพื้นที่เนี่ยก็อาจจะใช้งบที่สูงกว่าการวางแผ่นพื้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็มันไม่มีอันไหนที่สามารถเลือกแล้วชนะขาดไปทุกข้อนะครับเราก็เจ้าของบ้านเนี่ยจะต้องมาเวท ความความ ความพึงพอใจเอาเองนะครับ